จัดให้จัดให้และจัดให้ครับ คอมตัวโหดสำหรับสาวก ROG โดยเฉพาะเน้น CPU เพื่อการ live stream เพื่อการตัดต่อในแบบ Windows นะครับ ตัวนี้กับ ROG ล้วนๆ ROG เพียวๆ ตั้งแต่เคส ตั้งแต่เมนบอร์ด ตั้งแต่การ์ดจอ ตั้งแต่ชุดน้ำ ROG กันหมดเลย ราคาไม่กล้าประเมินเลย เดี๋ยวแปะราคาไว้ด้านล่างกันแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากเคสก่อนเลย เคสที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเคส Hyperion จากทาง ROG เป็นสุดยอดเคสสำหรับสาย Airflow เลยนะทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าเคสตัวนี้ครับ มันจะมีช่องลมระบายความร้อนที่เยอะมากๆ ตั้งแต่ด้านหน้า ตั้งแต่ด้านข้าง ตั้งแต่ด้านบนระบายความร้อนได้จุใจ แต่แลกมาด้วยขนาดของตัวเคสที่ใหญ่ แต่วัสดุสุดยอด Finish Touching ต่างๆ คือสวยมากๆ หน้าตาเร้าใจสุดๆ แล้วมีไฟ อาร์ จี บี บริเวณด้านหน้าด้วย กระจกด้านข้างผมแกะออกไปนะครับ แต่คุณสามารถที่จะใช้งานแบบเปิดเป็นแม่เหล็กแบบนี้กันได้เลย แต่งเครื่องแต่งเคสประกอบเครื่องประกอบเคสได้ง่ายดายมากครับ ฝั่งของ CPU ที่ใส่อยู่ด้านในก็คือพระเอกก็คือหัวใจของ system นี้เลย เป็น CPU จากทาง Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค ท็อปที่สุดของ Intel ณตอนนี้ครับ เน้นไปในเรื่องของการทำงานการตัดต่อวิดีโอการสตรีมมิ่งตัวนี้ปราบได้หมดและเย็นลงด้วยนะครับ ความแรงในด้านของการสตรีมว่าดีแล้วตัดต่อว่าดีแล้ว เล่นเกมก็ถือว่าสุดยอดไม่แพ้กันนะครับ หรือแม้แต่จะเล่นไปพร้อมกับสตรีมไปก็จบหายห่วงกันได้เลยนะครับ มาพร้อมกับเมนบอร์ด ROG Maximus แซด แปดเก้าศูนย์ Hero อยู่ภายในด้านในตัวเครื่องแล้ว เป็นเมนบอร์ดในซีรีส์ตัวท็อป high-end ที่ขายดีที่สุดของ ROG ในหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้สวยมากนะครับ ใส่อยู่ในเครื่องคือโดดเด่นมากและตัวหนังสือ ROG อยู่บริเวณข้างชุดระบายความร้อนคือดีงามจริง ๆ นะฮะ ส่วนการ์ดจอครับที่ใส่มาอยู่ในตรงนี้จะเป็นการ์ดจอ Strix GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับทำไมถึงไม่ใช้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แล้วพี่ คืองานเราที่ทำเนี่ย เน้นสตรีมมิ่งไงเน้นตัดต่อวิดีโอไง ดังนั้น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ผมว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะอัพพลังไปเล่นเกม อัพพลังไปทำงานแบบ สี่ เค แปด เค แบบสุดต้องสุดนะ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ คือคำตอบนะครับ ในตัว Strix ด้วยนะ ROG Strix เท่านั้นนะ เพราะมันจะได้เข้าชุดกันนะครับ แต่สำหรับผม สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super คือพอแล้วนะครับ แรงสบายหายห่วงและงานตัดต่องานเล่นเกมงานสตรีมใช้ได้ชิวๆสำหรับตัวแรมครับ ใส่แรมมาให้เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์แบบ ดี ดี อาร์ ห้า bus speed สัก หกพัน กำลังสวยกำลังงามกันเลยนะครับ SSD อย่างตัวนี้เนี่ยจัดไปเลยฮะ อย่างต่ำต้องมีหนึ่งเทราไบต์นี่คือขั้นต่ำนะ แต่อยากจะให้แนะนำว่าอัปเกรดไปเลยสำหรับการตัดต่อผมว่าต้องมีสองเทราไบต์ถึงสี่เทราไบต์ถึงจะพอนะครับ แต่ถ้าคุณตัดต่อเป็นอาชีพยังไงก็ไม่พอนะ ต่อให้สี่เทราไบต์คุณจะต้องซื้อ external SSD หรือ hard disk มาใส่เพิ่มอยู่ดี เพราะลำพังแค่ เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ในตัวเครื่องเท่านี้ไม่พอหรอกขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของแต่ละคน ถ้าถ้าขยันลบอ่ะพอถูถ่ายได้ แต่ถ้าอยากจะเก็บ footage ไว้นานๆ ยาวๆ ก็ต้องเพิ่ม storage ให้เต็ม max เข้าไปอีกนะครับ ขั้นต่ำผมมองว่าต้องมีหนึ่งเทราไบต์ขั้นแนะนำสองเท สี่เทราไบต์กันไปเลยนะครับ Power Supply ครับที่ใส่อยู่ในเครื่องตัวนี้เป็น Power Supply จาก ROG เช่นกันครับในรุ่นต่อ หนึ่งพัน พี ทู Gaming นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Power Supply หนึ่งพัน วัตต์นะที่ออกแบบมากับ System นี้ได้สบายๆเลย และนี่คือสเปคทั้งหมดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูกันนะครับ ใครที่แหมอยากจะได้ความ ROG แบบอลังการงานสร้างแบบนี้แล้วก็นี่เลยที่สุดที่สุดนะครับ ให้ดูฝั่งของด้านหลังนิดนึง พอร์ตเชื่อมต่อฮะ มาแบบจุกๆ สาย creator ยิ้มเลย ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt Transfer ข้อมูล สี่สิบ กิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ LAN แบบ ห้าจี Wi-Fi เจ็ด เขามากันครบและพอร์ตเยอะเอาไว้ต่อ external คือดีมากๆ รวมถึงช่องด้านหน้าของเคสนะครับ ที่เป็นตัว ยู เอส บี เป็น Type C สอง ช่องกันแล้วนะครับ อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถต่อทั้งหน้าทั้งหลังได้แบบจุกๆเลยชอบแบบไหนจิ้มแบบนั้นนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนอกจากสเปคที่ดีมากๆแล้วนะครับ คุณที่จะต้องมีก็คือโต๊ะนะครับ ที่จะต้องใหญ่หน่อย เพราะว่าเคสใหญ่และหนักรวมถึงคุณต้องหาคนช่วยยกด้วย เพราะคนเดียวบอกเลยไม่ไหวหนักชิบเป่งเลยนะครับสำหรับเจ้า System rog Strix ตัวนี้เดี๋ยวเราตามไปดูการทดสอบกันต่อได้เลยครับ
ช่วงนี้ผมติดเป็นพิเศษเลยกับ ซี โอ ดี บี โอ ซิก Zombie ครับ เล่น สอง เค ปรับ Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส มาดูกันว่าพลังของเจ้าเครื่องนี้จะไปได้เท่าไหร่ โอ้โห frame rate จ้า สองร้อย บวกบวก ใช้กับจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สบายเลยอะ ฉากบวกฉากบูนี่พลิ้วจัดนะครับ ความร้อนของทั้ง ซี พี ยู และความร้อนของทั้งการ์ดจอ อยู่ในช่วง ห้าสิบ กว่าองศา ดีทั้งคู่เลย แม้จะเป็นรหัสเบอร์ใหญ่สุดนะครับ ของตัว ซี พี ยู แล้วก็ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ แต่ตัว Strix เองก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วก็พลิ้วจริงๆ บวกซอมบี้ได้ฟินและมันสุดๆนะฮะ <laughs> พี่แกนะ พลิ้วเหลือเกิน <laughs> อันนี้เป็น Operation ชาวไทยด้วยนะครับ ชื่อนิรันดร์นะฮะ ลองไปเล่นกันดูนะ เป็นชื่อไทยด้วย ผมเลยชอบเล่นตัวนี้ เท่อะ เออ ชื่อเท่อะ <laughs> เล่นก็พลิ้วๆ สบายๆ ยิงกันบันเทิง ยิงกันมัน แม้แต่เอฟเฟกต์เดือดๆ ก็ยังแตะอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ส่วนนี้เป็น Forza Motorsport นะครับ เปลี่ยนแนวเกมกันบ้างนะครับ กับ สอง เค ปรับ Ultra นะครับในเกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเล่นจะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคย test Forza Horizon ไฟว์ กัน แต่นี่คือ Forza Motorsport นะครับ ซึ่งเป็นภาคล่าสุดของซีรีส์ Forza ก็จะเป็นแนวแข่งรถเนาะ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวแข่งรถก็น่าจะชอบเกมนี้กันนะ ครับ
Brake before the turn,
สำหรับ frame rate ก็จะเห็นว่า
coast through it, then accelerate as you exit.
อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ปลายๆนะครับ ความร้อนยังทำได้ดีอยู่ แต่ตัวการ์ดจอรู้สึกว่าจะกินทรัพยากรสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ
Experiment with the different views from inside and outside the car to best see down the track.
แต่ รวมๆคือ frame rate ดี มากนะเกมแข่งรถซึ่งก็ไม่ต้องใช้ frame rate ที่มันหวือหวาในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปจนถึง สองร้อย เฟรมอะไรอยู่ประมาณช่วง หกสิบเจ็ดสิบ ผมว่าก็กำลังพอดีแล้วนะครับ เล่นได้สบายๆเลยฮะ ทั้งเกมแข่งรถและเกม shooting นี่ก็คือจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้ครับ
จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นยังไงบ้างครับ แฟนๆ rog แบบ hardcore อย่างนี้น่าจะชอบกันนะ เพราะว่าได้ฮาร์ดแวร์ครบของ rog เลย แต่ถึงแม้มันอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ใช่ไหมในความเห็นหลายๆคน ก็ใส่เพิ่มเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้ แรมนะครับ คุณก็ไปใส่อัปเกรดได้ตามสเกลของงานของแต่ละคนกันได้เลย เอส เอส ดี ก็แล้วแต่คนงานแบบไหนก็ลองเลือกตามความเหมาะสมก็แล้วกันผมเชื่อว่าคนที่ซื้อคอมระดับนี้น่าจะมีความรู้หรือศึกษามาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้มาจัดให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับแฟนๆ rog กันนะครับ ใครที่อยากจะจัดตามไปกันได้เลย ตอนนี้ rog เขามีฮาร์ดแวร์มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากันครบ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด การ์ดจอ แรม เอส เอส ดี เคส Power ชุดน้ำนะครับ มาครบ อ้อ ลืมพูดถึงกันไป ชุดน้ำที่ใส่ในตัวนี้จะเป็น Ryujin สามสามหกศูนย์ ARGB กันด้วย ระบายความร้อนได้สบายๆ กับ Core Ultra เก้า นะครับ ซี พี ยู ที่บอกได้เลยว่า Multitasking ยอดเยี่ยมมากๆ ถึงแม้จะไม่มี Hyper Threading แล้ว แต่ก็ยังแรงอยู่ และนี่คือจัดให้จัดให้จัดให้กับแฟนๆ rog เอาให้หายอยากกันเลย จัดไปจุกๆ ครับผมเซตนี้ราคาเดี๋ยวผมคำนวณไว้ให้ข้างล่าง วาร์ปมีอยู่ข้างล่างไปดูกันได้ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ จัดให้จัดให้และจัดให้ครับผม